สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ มาดูความยาวของมีดแต่ละเล่มกันนะคะ วันนี้ไม่พูดเยอะนะคะ วันนี้แม่ค้าอยากขายเลยนะคะ อยากขายมากๆ ลูกค้าอะไรที่สนใจนะคะ ก็ทักแชทเข้ามาหรือโทรสายตรงหาแม่ค้าได้นะคะ ชอบแบบไหนสไตล์ไหนอยากได้มีดแบบไหนก็สั่งแม่ค้าได้นะคะ จะให้ช่างทำให้นะคะ มาดูเล่มที่หนึ่งค่ะ ตัวนี้เป็นใบมีดตลับลูกปืนนะคะ ไปพร้อมฝักแบบนี้นะคะ มีที่ร้อยเข็มขัดให้ด้วยนะคะ เฉพาะตัวที่ร้อยเข็มขัดนี้ก็ร้อยห้าสิบแล้วนะคะ ลูกค้าท่านที่ได้ไปคุ้มมากๆเลยนะคะ ราคาวันนี้ วันนี้ปล่อยออกให้นะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ เฉพาะใบมีดยาวอยู่ที่สิบนิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ สันหนาอยู่ที่เจ็ดมิลนะคะ ด้ามอยู่ที่หกนิ้ว อ่า ยาวยาวรวมทั้งหมดเลยนะคะ เล่มนี้จะอยู่ที่สิบหกนิ้ว วันนี้จะไปพร้อมฝักแบบนี้นะคะ ราคาคุ้มมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จัดส่งฟรีนะคะ ใบมีดทำจากตลับลูกปืนนะคะ เป็นใบมีดสีขาวค่ะ ลูกค้าสนใจก็โทรหาแม่ค้าได้นะคะ ฝักกับมีดจะพอดีกันนะคะ ไม่หลวมนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ ชุดนี้สนใจรีบชักแชทเข้ามานะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ สินค้าเรามีจำนวนจำกัดมีทั้งหมด อ่า เจ็ดเล่มนะคะ วันนี้ มาดูเล่มที่สองค่ะ วันนี้ราคาโปรมากๆเลยนะคะ ราคาเบาๆกระเป๋าของลูกค้าได้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจแพ็คคู่ก็ได้นะคะ วันนี้จัดราคาไม่แรงนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงทุกเล่มนะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนาอยู่ที่ เจ็ด มิล ด้ามอยู่ที่ หก นิ้ว ยาวรวมทั้งหมดเลยนะคะ อยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ใบมีดทำจากเหล็กแหนบ ด้ามทำจากด้ามไม้ประดู่ลมควันนะคะ ตัวนี้ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อย นะคะ เล่มที่สาม ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนานะคะอยู่ที่ เจ็ด มิล ด้ามอยู่ที่ หกจุดห้า ยาวรวมทั้งหมดเลยนะคะ เล่มนี้อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหก ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อย ค่ะ รับแพ็คคู่แบบนี้นะคะ ราคาวันนี้ให้ลูกค้าแบบสบายๆกระเป๋าเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จัดส่งฟรีนะคะ แบบโอนนะคะ ถ้าเป็นปลายทางจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ ถ้าแบบโอนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ ถ้ารับหนึ่งเล่มอยู่ที่ หกร้อย นะคะ ฟังกันชัดๆนะคะ เล่มที่สี่ค่ะ ตัวนี้เป็นใบมีดตลับลูกปืนนะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ เก้า นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า สันหนาอยู่ที่ หก มิล ด้ามอยู่ที่ หก นิ้ว เป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ตัวนี้ ยาวรวมทั้งหมดเล่มนี้จะอยู่ที่ สิบห้า นิ้ว วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ เจ็ดร้อย ค่ะ ถ้าแม่ค้าพูดเร็วไปก็ขอโทษขออภัยนะคะ หรือฟังไม่ทันโทรหาแม่ค้าได้ถามรายละเอียดของมีดแต่เล่มได้เลยนะคะ มาดูเล่มที่ห้าค่ะ เล่มที่ห้าเป็นมีดแล่นะคะ เอาไว้แล่เนื้อแล่ปลาหั่นผักหั่นพริกหั่นกระเทียมหั่นมะนาวได้เลยนะคะ คมมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ เจ็ด นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดหก สันหนาอยู่ที่ หก มิล ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่ค่ะ ยาวรวมทั้งหมดเล่มนี้อยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ สินค้าตรงปกนะคะ รับประกันตลอดการใช้งานค่ะ มาดูเล่มที่หกค่ะ ตัวนี้เป็นใบมีดสีขาว เล่มที่หกนะคะ ยาวอยู่ที่ แปด นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดหก สันหนาอยู่ที่ หก มิล ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ ยาวรวมทั้งหมดอยู่ที่ สิบสาม นิ้ว วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ รับแพ็คคู่แบบนี้นะคะ ราคาโปรให้อยู่ที่พันจัดส่งฟรีนะคะ ถ้ารับแพ็คคู่ ถ้ารับหนึ่งเล่มอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ฟังกันชัดๆเลยนะคะ แพ็คคู่แบบนี้นะคะ อยู่ที่พันหนึ่งนะคะพัน พอดีเลยนะคะ ก็ จะส่งให้เลยนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ ถ้าเป็นแพ็คคู่นะคะ ถ้าหนึ่งเล่มอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะ ต่อเล่มนะคะ ฟังกันชัดๆเลยนะคะ เล่มสุดท้ายนะคะ ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด นะคะ ตัวนี้ เจ็ดจุดแปด ใบกว้างของมีดจะอยู่ที่ สองจุดแปด นะคะ สันหนาจะอยู่ที่ หก มิล ด้ามจะอยู่ที่ หก นิ้ว ยาวรวมทั้งหมดเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ รับแพ็คคู่นะคะ หรือรับสามเล่มนะคะ รับสามเล่มแบบนี้นะคะ ก็ราคาคุยกันได้เลยนะคะ โทรหาแม่ค้าสายตรงเลยนะคะ ถ้ารับแพ็คสามคู่แบบนี้นะคะ มีดแรกจะมีทั้งหมด สาม เล่มนะคะ สนใจคู่ไหนหรือว่าเล่มไหนนะคะ ก็โทรหาแม่ค้าได้ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม นะคะ หรือจะชอบแพ็คคู่กับมีดเหน็บแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็โทรหาแม่ค้าได้เลยค่ะ ราคาย่อมเยานะคะ วันนี้ราคาลูกค้ารับไปคุ้มมากๆเลยนะคะ ราคานี้ทางร้านเราจัดโปรให้ลูกค้าทุกๆเดือนนะคะ เดือนหนึ่งจะจัดประมาณ สองถึงสาม ครั้งแล้วแต่นะคะ แล้วแต่จังหวะที่แม่ค้าจัดโปรให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าสนใจก็โทรสายตรงหาแม่ค้าได้เลยนะคะ วันนี้แม่ค้าขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่อุดหนุนทางร้านเราตลอดมานะคะ ถ้าลูกค้าไม่อุดหนุนก็ทางร้านเราไปต่อไม่ได้ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ ก็มีบริการหลังการขายให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มีดบิ่นมีดหักด้ามแตกนะคะ ทุกกรณีค่ะที่เกี่ยวกับมีดของช่างสันนะคะ รับเคลมให้ใหม่นะคะ ถ้าซ่อมได้ก็ซ่อมนะคะ ถ้าซ่อมไม่ได้นะคะ เปลี่ยนเล่มใหม่ให้ทันทีเลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ